สวัสดีค่ะพบกับแอดมินปั่นนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะแอดมินก็จะมาตอบปัญหาข้อสงสัยของทุกคนกันนะคะ เกี่ยวกับยางรถยนต์เนาะก่อนจะฟังนะคะ รบกวนกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ทุกคนนะคะเคยประสบปัญหาหนึ่งยางบวมยางแตกอยู่แล้วเนาะก่อนอื่นที่เราจะไปฟังก็คือเดี๋ยวมารู้ส่วนประกอบหลักๆ ของตัวยางรถยนต์กันนะคะ ยางรถยนต์อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือจะประกอบไปด้วยยางธรรมดายางธรรมชาตินะคะ ก็คือยางพาราอย่างที่สองก็คือจะประกอบไปด้วยเส้นใยนะคะ ก็คือข้างในมันจะมีเส้นด้ายเนาะแล้วก็จะมีลวดเหล็กนะคะ ก็คือเอาไว้ยึดพวกนี้นะคะ พวกประโยชน์พวกนี้ก็คือเอาไว้รับลมนั่นเองนะคะ รับแรงดันลมแรงดันอากาศที่อยู่ข้างในเนาะ ส่วนต่อต่อไปก็จะมีพวกคาร์บอนแบล็กนะคะ ก็คือตัวที่ทำให้มันเป็นสีดำอย่างนี้นะคะ ประโยชน์ของมันก็คือจะประหยัดน้ำมันยึดเกาะถนนได้ดียืดอายุการใช้งานของยางค่ะ ยางบวมเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดจากหนึ่งเลยนะคะ การกระแทกแรงๆ เช่น จังหวะที่เราเจอลูกกระโดดนะคะ ลูกระนาดเนาะเราอาจจะไม่ได้ผ่อนเบรกหรือว่าไม่ได้ผ่อนคันเร่งนะคะ อาจจะไม่ได้เหยียบเบรกทำให้มันได้กระแทกแรงๆเนี่ยข้างใน ตัวนี้นะคะก็จะทำให้เกิดการอัดของอากาศที่อยู่ข้างในตัวข้างนอกกับข้างใน มันจะมียางข้างนอกข้างในเนาะอากาศข้างนอก มันจะมารวมกันนะคะ อย่างที่สองนะคะเกิดจากโลค่ะ เมื่อเรากระแทกแรงเนี่ยโลเขาเรียกโลดุ้งเนาะ ซึ่งจริงๆ อันนี้จะเรียกแม็กไหมโอเค <laughs> ได้เหมือนกันนะคะ มันก็จะเกิดการที่อากาศเนี่ยแทรกตัวเข้าไปได้นะคะ แล้วก็ความร้อนค่ะ ซึ่งถ้าหน้ายางของเรามันเริ่มบางนะคะ แล้วเราเนี่ยใช้งานรถตลอดทำให้ความร้อนเนี่ยของพื้นถนนเนี่ยมันได้สัมผัสกับตัวยางเสียดสีกันบ่อยๆนะคะทำให้เกิดการข้างในทำให้มันบวมขึ้นมาดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดยางเราบวมนะคะ สิ่งที่แอดมินจะแนะนำก็คือหนึ่งนะคะ ถ้ายางบวมไม่เยอะยังบวมแบบว่าพอที่มันจะซ่อมแซมได้แนะนำให้เอาไปซ่อม กับศูนย์นะคะ ก็คือต้องให้ผู้เชี่ยวชาญนะคะ เป็นคนซ่อมไม่แนะนำให้เราเจาะนะ เพราะว่าการที่เราเจาะเนี่ยเราไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยมันมีแรงดันเท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็นอันตรายได้นะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าสมมติว่ามันบวมจนเกินเยียวยาแล้ว อันนี้แนะนำให้เปลี่ยนทันทีนะคะ อย่าฝืนใช้งานต่อเพราะมันจะเป็นอันตรายต่อการทรงตัวของเรา ขับไปอาจจะทำให้เกิดยางระเบิด แล้วก็เสียหลักได้นะคะ เป็นอันตรายต่อผู้ขับขี่ด้วยค่ะ แต่ว่าทุกคนนะคะที่จะมาออกรถกระทำประเสริฐผลของเรานะคะ ทุกคนไม่ต้องห่วงเรื่องยางรถนะคะ เราเช็คให้ตลอดนะคะ เราจะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณลูกค้าอยู่แล้วค่ะ สิ่งไหนไม่ดีเราไม่มอบให้นะ ค่ะรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาต้องที่ประเสริฐผลสกลนครนะคะ ส่วนใครอยู่ใกล้สำนักงานของเรานะคะ สามารถเดินทางเข้ามาดูรถของเราได้เลยนะคะ รถเรามีให้เลือกมากมายเลยค่ะ วันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย